สวัสดีครับผมชื่อปุ้ยนะครับวันนี้จะมา ทำเกี่ยวกับการกินที่แปลก EP ที่1โดย EP นี้ผมจะมากินที่สวนพี่ที่รู้จักนะครับ แล้วคือวันนี้ผมจะมานั่งกินบนหลังควาย นี่แหละ แล้วผมเตรียมมาคือ ปีกไก่ แล้วก็ข้าว กินแบบเมนูบ้านๆกันก็คือเนาะบรรยากาศเนี้ยฝนตกกำลังดีไม่รู้จะเป็นหวัดไหมนะก็ตามนี่แหละ ก็แค่นี้งั้นไปเจอกับพี่ผมเลยดีกว่าโอเค ไอ้อ๋องดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้อ๋องวันนี้ผมจะมากินข้าวบนหลังควายเนี่ยก็คือไอ้อ๋องนี่เป็นสวนของไอ้อ๋องไหมล่ะ
ถูกต้องครับ
ตีกว้างเหรอ
ปีกวาง
โอ้ตีนี่มีอย่างผมขายไข่ขาย
มีไข่ไก่ไข่เป็ดมีไก่เนื้อไก่ลูกดำมีควาย
อ๋อ
เพื่อนสี่มีอยู่ประมาณ20 กว่าไร่ครับ
ในอยู่ในหมู่บ้านศาลาดอนนะครับก็ บ้านเรานะโอเคตอนนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หยุดละขอให้มันหยุดแล้วกันไม่เป็นไรถ่ายได้ก็คือควายตัวนี้ใช่ไหมที่จะ
โอเค ถูกต้อง
แล้วตัวเนี้ยชื่ออะไรไอ้อ๋อ
สีทอง
สีทองแล้วมันถ้าเกิดผมนั่งแล้วผมกินแล้วมันแบบโอ้โหแบบนี้ละ
เป็นอย่าง
กลัว
ท้องได้6 เดือนละ
ท้อง6 เดือนท้อง6 เดือนก็นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้นั่งได้กระโดดขึ้นเลย
โอ้โหโดนจะได้น่ะ
เออแน่ไม่เป็นยัง
ฮะ
เอาแบบเป็นยัง
ได้กะ
เข้าไปเลยไม่ต้อง เอาเข้าใส่ถุงเสื้อกันกะ สะดุ้งเป็นยัง เอาไปนะ กระโดดอย่า
โดนแบบมันมีจะขึ้นเลย
เอามือยกเอามือลูบกันกะลูบเขาขึ้นกันกะ ถอดรองเท้าด้วย
โอ้โอ้
ถอดรองเท้าด้วยจะเป็นยังจะเป็นยัง
มันมีตีปีนขึ้นไง
ผมว่าต้องปีนอะกระโดดได้เลย
จะ
มันจะเป็นยัง กระโดดได้ขอยังขี่กันได้แล้วนะลองดูลองดูอย่า เอาขอบเลยนะ
อ๋อมันมาอยู่นิ่งนะ
เดี๋ยว สักครู่สักครู่สักครู่
อ๋อสักครู่
ฮะ ใหญ่ดีแล้ว อันนี้ วะอันนี้ใกล้กว่านี้ อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย ดูว่ามันจะเป็นยัง วายมันจะน่าหิวด้วยแล้วมันมาอิ่มไง
ใช่ไหมรู้ตัว
ที่กลัวอ่ะขึ้นนะไปเลย ได้ยัง
ขึ้นดี
ขึ้นนะขึ้นนะ
เออ
ขึ้นนะกระโดดนะ
กลัว
ดู
กลัว
เอ้า
ดูตัวอย่างกันมาเนี่ย อีแก่ไปเลย
ตัวอย่างโชว์ มันเริ่มละมันเริ่มแบบกลัวละ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะ
โชว์นี่คือการสาธิต อ๋ออี จีจ้างเขานะ นี่คือการสาธิตนะครับ <laughs> นี่คือการสาธิตผมไม่กล้าขึ้นอ่ะเดี๋ยวรอ
หนึ่งสอง
ขึ้นดิ
ระดับต้องวางเจ็บมันจะมาถึงดิ เออ ไป
เจอกันเจอกัน
ไปไปไป
โอ้
ทำเลยตัวต้องกระโดดตัดสินใจโดดสูงอะมันก็โดด
อ๋อโอเค
จะไปได้ล้อเล่นข้าวไปยังไง
เร็ว
โอ้เจ็บไม่ได้เหรอ เอาแต่เจ็บแอลนะ
ตัวต้อง หลบกันหลบกันหลบกัน หลบกันหลบกันเก่าเก่าก็ไม่ หนึ่งสอง
อุ้ย
เอามาเอามามา กำต้องอีต้องอีต้องอี
โอเค
มันคันเนี่ย
โอ้ยากว่ะ
จะไปเดียดจะไปเดียด ก่อยมันต้องเลยแต่ ขึ้นไป
ถ้าเกิดมีเก้าอี้จะเหมาะเลย
ไป
เร็ว
จริงเอาถังมาเป็นโต๊ะก็ได้นะ ความน้ำลงมา ก่อนจะไปมาหามันเร็วเขาเจนตอนที่ย่ามาเสียงนี่
อีก 3 วิ
<laughs> มันมาเกยเสียควายมาเกย
ไก่มึงจะได้กินไหมเนี่ย
ไป
อีกแป๊บเดียวอีกหน่อย
หอบลงหอบลง
เร็ว
ยังไงก่อยมันไปลั่นนะก่อยมันจะโดดนะเอาไปขึ้นไปอันหนึ่งสองสาม เป็นยังมือเอามือหลบก่อนไว้ เอา
ฮะ โอเคอะ
เป็นไงครับ
แล้วก็งั้น หลังจากที่เรากระโดดขึ้นจนเจ็บ เอวแล้วครับเราตามสภาพอายุเนาะ ก็คือ
เรายังไม่เชี่ยวชาญ
เรายังไม่เชี่ยวชาญก็คือไงอะ
ไม่คุ้นเคยกับเขา
พี่อ๋องเขาบอกว่าอะไรนะเพราะเรามาเป็นครั้งแรกเขาแบบกลัวเราไปธรรมดาเขาเลยแบบ
ต้องใช้ความคุ้นเคย
นี้แหละ เราเลยแบบ พลาด
เขาก็ตั้งท้องด้วย
งั้นก็ mission fail พอดีว่าตัวนั้นอะ ท้องไปด้วยตัวที่ผมขี่ตะแกแล้วตัวอื่นมันตัวเล็กไงไอ้ตัวดำน่ะอันนั้นมันเป็นแลมโบกินี่พุ่งชนผมได้หนีไปหลายรอบเพราะมันพุ่งชนเรา มันกำลังดุ มันแบบว่าอะไรนะไม่รู้ใช่ไหมเถอะถือว่าดุแล้วกัน <laughs> ถือว่า mission fail แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งกิน
เดี๋ยว
ข้างๆนั่นแหละ ครั้งหน้าถ้าเกิด จะมีรอบสองก็ บอกก็ได้นะครับผมจะทำมาทำอีกรอบแต่อาจจะไม่มีผมกลัว
พูดกันไปเรื่อยๆนะจะไปเอากล้องมาถ่ายพวกเธอด้วย
อะไรนะ
พูดกันไปเรื่อยๆจ้ะเอามือถือมาถ่าย
อ๋อ งั้นกินข้าวเลยดีกว่ากินเนี้ยเนาะ มุมไม้ <sighs> พลาดเลยวันนี้ เจ็บเอว ถ้าเกิดเราไปตัดต่อไปมั้ยแบบขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงลงขึ้นลงลง นึกถึงลุงนึกถึงข่าวโอ้ย นึกถึงอะไรนะลุงพล ที่เรามานั่งกินอะไรแบบเนี้ย แค่ชุดเอ้า บรรยากาศ ฟินหญ้าเยอะ กลิ่นควายติดมือ อยากล้างมือว่ะ <laughs> ฮะ โอ้เอาเนี่ย วิวดี มีอยากได้น้ำเปล่ามีน้ำล้างมือ เอาไปยังถือว่าบริการบอกว่า เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะไปถ่าย กินบนวัดดอยประชามันนั่งกินนะ
กินมันก็ได้มัน ที่สูงได้
<laughs> จะไปกินที่สูงอ่ะเปลี่ยนเดี๋ยวว่าจะไปกินในหน้าสักวันนะจะกลายเป็นอย่างนะ เขาจะเป็นตัวเหี้ย
ว่า
ยุคนี้ทำมากเลยเนาะ
อุ้ยผมว่างูตายห้างนอก ถ้าว่างูเขียวจริงป่ะจ้ามันนั่นจ้ามันนี่หรอเอาก็ไม่เอาไง
อ๋อ งูเขียวอีก การกินให้อรรถรสนะครับ กินกับวิวที่ดีนี่
รู้ว่า
ไม่ต้องกินบนหลังควายก็ได้ครับกินที่ไหนก็อร่อยได้มันอยู่ที่ใจเรา
ใช่ถูกต้อง
แค่ผมจะหาที่กินให้มันแปลกๆแค่นั้นแหละ โอ้โหตอนนี้มี2กล่องนะครับไม่รู้จะทำไงละ บรรยากาศดี กินอย่างนี้นึกถึง คนดังเลยที่กำลังนั่งกิน แล้วช่วงนี้เขากำลังเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวดราม่าอีกไม่เอา
ที่น่าอยากรู้อ่ะเป็นคนศาสนาพุทธหรือศาสนาอิสลามเนี่ย
นี่อย่าง
ธรรมชาติมากเลย
ลงโทษหรือเปล่า
หัวควายจ้างมาแต่แล้วเหลือหนังดูเขาขนยังใจกันได้ แม่มกับปุ่มควรในและไส้คนเฮาเลี้ยงกินลำอิ่มต้อง มนุษย์เฮาตายสหายพี่น้องไผบ่เกี่ยวข้องอะไร แต่ว่าดูพวกจะเก็บขวางไก่กลัวจะเป็นภัยผีจะหลอกบ้าน จำไว้
แปดตัวได้ป่ะ
ฮะ
แปดตัวได้ป่ะ นั่นเป็นป้อนอะไรอย่างนี้
เป็นข้าวเป็นข้าว เป็นข้าวเป็นกลอน
อ๋อ
ตั้งเหนือเป็นข้าวว่าข้าวตั้งภาษากลางเป็นข้าวว่ากลอน ถ้าเป็นอีสานเฮาว่าแลเนาะ แล เฮาเป็นซอ โอ้กินข้าวล้ำเนาะจิ้นติดตูคือแม่เมียเล็ม จิ้นเกียเก็มเก็มลูกใจกินก่อน
<laughs> อันนี้คือ
ปลายาก่อนคือแม่เมียนอน สาดกับหมอนผู้ใจนอนก่อน
ถ้าเกิดอยากจะได้กรดีๆไปหาไอ้อ๋องอะดีละ ถ้ากรนี่เก่งขนาด
กำจ้อยจังซอมันบ่ปอปิด มันบ่ซักซิดเหมือนกับปอนอาจารย์ มันบ่ปอหวานเหมือนกำปอนตุเจ้า
ไอ้อ๋องในห้ องเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
นี่เดี๋ยวไปถ่ายกับควายกันได้ถ่ายผมกับควายละ
ใคร
ตัวเองอะไปถ่าย
โอ้ยถ่ายกันกี่เหรอเจ็บเอวอ่ะ
ใจ ไปยบไปลูบบรรยากาศเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ในวันนี้มันร้องสักวันอีกอะ
อ๋อ ต้องกินให้หมดไงจะได้ดูเท่ <laughs>
อย่างคนนั้นเป็นละคนละคนนี่วันนั้นกับมูวันนั้นมูลาวมาถ่าย ไอ้ขอเล่นชื่อบินว่ะ มันเหมือนเขาอะ
หมดละหมดละ
ทานข้าวต้องทานน้ำด้วย ถึงเจริญอาหารโกโก้
พี่สกอ
ต้องนั่งนี่หนังแบบนี้เดี๋ยว กันขี้กันเหนียวกันตดยุงกับเข้าไป
บรรยากาศดี เหมาะกับการกินนะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้มากๆครับตอนนี้ก็ตากฝนละเดี๋ยวผมว่าจะน่าจะเป็นไข้นะครับ ไม่ใช่โควิดนะน่าจะเป็นไข้ก็ขอบครับ